โอ้โห อันนี้ต้องสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเขามาแบบแพ็คคู่นะคะ คือ วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อพวกเรามาโชว์ความสามารถจะมา lip sync กันนะคะ
lip sync อ่าคุณผู้ชมต้องเดาแล้วค่ะว่าใครจะร้องใครจะ lip sync นะคะ แล้ว อันนี้เอามาทำไมเหรอคะ
อ๋อคือแบบว่าพวกเราเพิ่งมาจากเกาหลีได้แค่สองเดือนมาอยู่ประเทศไทยแล้วก็
ประเทศไทยเสียหมดเลยประเทศเรา
เรา เรารักเมืองไทยมากเลยคือแบบ น้องสาวดิฉันชอบมากแบบ like
อะไรน้องเป็นพี่น้องกันด้วยชื่ออะไรคะ
ยองฮินจอก
เพลงจอนะคะคุณน้อง
สองฮิมค่ะ
Sorry him นะคะ เอาละค่ะ พร้อมจะโชว์หรือยังคะ
โอเค
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือค่ะ
You me in my 속에 이제 난 어디서 없는 밤이 난 넌 너 생각하면 너무 아파 아파 아파
อ๋อ
อัน จบแล้วเนาะ
ค่ะ
อันเจ้าก็มีเหมือนกันเนี่ยชื่ออันเกาหลีนี่นะ ชื่อฮูฮิมตันเนี่ย เจ้า เพราะมันมันมีใครเอานะเจ้าเนาะ อันที่กล่าวมาจากที่นี่แอร์เมดนะเจ้ามีสตางค์แบบได้ที่ซื้อแบบได้เนาะต้องเหงาเลยนั่นเองเนี่ย เจ้า อันนะเดี๋ยวก็ป้ากันในเฟซบุ๊กเลยนะ เจ้า
ผมว่าเสียงน้องเนี่ยเพราะมากครับ แต่มันจะเพราะตอนที่ผมหลับตาฟังเท่านั้น
ทำไมเราคะคือมันแรงมากเลยทำไมเหรอคะ คือคือยังไงคะ
มันสวยมาก
เสียง
เสียงครับ
โอเค เอาเป็นว่าเสียงสวยนะคะ
อันยองค่ะ อันยอง
โอเคเชิญค่ะ
โอเค Are you ready?
Yeah.
Yeah.
เอ่อ เพลงนี้ก็ เพราะบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่มันก็ยังมีข้อที่ ต้องปรับปรุงอ่ะ
ค่ะ
พี่เห็นด้วยกับกรรมการท่านที่สองนะ ว่า คุณจะสวยใส ในจินตนาการเท่านั้น
คือภาษาเกาหลีนี่พูดเป็นคำเดียวว่าอันยองใช่ไหมลูก ค่ะเชิญเชิญ
เอ่อ วันนี้ที่คุณมาร้องเพลงเนี่ยเพลงอะไรครับ
It hurt to anyone ค่ะ
อ่าช่วยแปลเป็นภาษาไทยคือว่าคือว่าตัวผมเองเนี่ยผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนะว่าว่าที่คุณพูดเนี่ยแปลว่าอะไรนะแต่แต่ท่านผู้ชมท่านก็บางคนท่านก็ยัง สงสัยชื่อเพลงอะไรใช่ไหมครับ
เพลงอะไรนะคะ
เพลง
It hurt ค่ะ
It hurt
อ่าแปลว่า
เออมันเป็นจะอ่านจะอ่านแบบ
ผมเข้าใจว่าคุณพูดภาษาไทย ไม่ชัด
Hard.
แต่อ่าเอายังไงดีครับ เราจะให้เขาไปต่อหรือว่าจะให้เขาหยุดเพียงแค่
ค่ะ จะให้เขาไปต่อไหมคะ
อุทัยประชาตินั่นกับเจ้า แสดงว่าโอ้เมืองชาติอีเนาะ น่าทำกับคนบ้านเดียวกันเนาะอันกับคือผ่านแล้วกันเจ้า
ประกวดท่านต่อไปค่ะ คือเสียงเพลงเนี่ยจะบอกว่า คือเหมือนจะมารบแต่ว่าไม่มีอาวุธแต่คือมีอาวุธไหนโชว์อาวุธสิหนึ่งสองสามน่า เนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันในสีเพลงไม่ได้ไม่ง่ายนะคะวันนี้จะได้รู้ใจกัน ค่ะจะมาร้องเพลงอะไรคะ
แต่ว่าที่จริงเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
อะไรคะ
จำไม่ได้
เป็นเราเราเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่
ยังไงคะ
อ่ะ
ยิ้มแหละยิ้มกัน หนึ่งสองสาม เหมือนกันเลย น่ารักขนาด
โอเคค่ะแนะนำตัวดีกว่านะคะ
ครับ ครับชื่อพุทธศิแลนด์นะครับ จะมาประกวดร้องเพลงนะครับ
เพลงอะไรคะคุณปุ๊ดซีแลนด์
ก็เพลงที่มันห้องใดนะครับ
ค่ะคุณปุ๊ดไปอยากไปโรงพยาบาลไหมคะ
เพิ่งลุกเทวดามาครับอ๋อ
อ๋อพี่หมูเทวดานะเจ้าโอเคค่ะงั้นเชิญร้องเพลงเลยนะคะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น เจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจ เราไว้ ไม่ให้ไกลกัน
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ ชื่อปุ๊ซีแลนแต่ อุ้ยร้องเพลงเพราะมากเลยไม่รู้ท่านคณะกรรมการคิดไงแต่ว่าหนูคิดว่าถ้าร้องอย่างเงี้ย แล้วก็หมวกออกจะเพราะมากเลยอ่ะ จริงไหมไม่รู้นะเอาเชิญท่านกรรมการค่ะ
อันเจ้าเนาะคนนี้ก็มีเอกลักษณ์นะเจ้าในการร้องเพลงเนาะไม่ได้ที่เสียงและที่เขี้ยวเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวเนาะอันที่ฮ้องไปโจยแล้วเขี้ยวออกมาไปโจยเนาะ เนาะอันอันนี้เข้าใจว่าเป็นเอกลักษณ์อันนี้ชอบตรงนี้เนาะว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเก่าเนาะเจ้าขอบคุณเจ้า
แต่เดี๋ยว
สำหรับผมนี่ชอบการแต่งตัวนะครับ การแต่งตัวได้สุดยอดมาก ผมก็ ยอมแพ้เลยทีเดียว ครับ
สุมาพระเจ้าขอใจซับซับเหนืออีหน่อจะถามว่า หายใจออกก็เจ้า
จะไปยืนใกล้กันเนอะ
เจ้า
พิธีกรก็จะไปยืนใกล้นักร้อง
เจ้าเพราะว่า
มันเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างคนนักแข่งพิธีกรกับนักร้องเจ้า
เดี๋ยว
ขออนุญาตพูดรับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันสอง ทำไมคุยกันสองเวทีด้วย
พิธีกรนี่ข้าเจ้าพวกหวีมาตุย
ไม่ก็คือ ก็คืองั้นช่วงนี้ก็
จะยุ่งหน่อย
โอเคค่ะไหนๆอย่างนั้นก็กล้องก็ช่วยซูมมาเลยก็แล้วกันนะคะ อะไรอย่างนี้
อ่าต่อไปนะครับสำหรับนักร้องคุณเป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อเป็นคนทุกที่เลยครับ อยู่ที่ไหนผมก็เป็นคนนะครับอ่ะ
อ๋อเหรอ บอกไม่รู้นะเนี่ย คุณบอกว่าคุณกับพิธีกรเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่ามันมันใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันมีฟันนี่มันมันมัน มันไม่ค่อยเหมือนกันนะ คิดว่าน่าจะไม่ใช่พี่น้องดูจากสรีรวิทยาแล้วระหว่างแข้งขากับ ดวงหน้านี่น่าจะไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่สปีชีส์เดียวกันนะครับ
เออคือเคลียร์นิดนึงค่ะดิฉันสปีชีส์ไหนคะ
ไดโนเสารัส ถ้าไม่ถ้าไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของตัวเองก็จะสูญพันธุ์ไปแล้ว
โอเคนะคะ
โอเคครับเรามาต่อนะฮะว่า พูดถึงสรีระก่อนนะครับ ผมถามอะไรนี่อย่าโกรธนะ อันนั้นฟันใช่ไหม
คิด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 
เป็นภาษาเมืองเปิ้นจะฮ้องว่าอย่างเจ้ามุยกับเจ้า
มุยแง่มเจ้า
ขาบกเจ้า
โอ้โห แรงกว่า
พอฟังดูเสียงแล้วเนี่ย เสียงดีนะเสียงดี
อ่า
เสียงดีครับขัดกับหน้าตา
นะคะ ชมใช่ไหมคะอันนี้
ชมครับชมชม
ชมนะคะชมดีใจดีใจด้วยค่ะ
ครับ